สวัสดีครับก๊อฟนะครับ วันนี้จะมาแนะนำจะเรียกว่าแนะนำดีไหมนะ จะเรียกว่ามาแชร์อุปกรณ์จัดโต๊ะคอมของผมดีกว่า ผมได้รวบรวมมาแล้วก็เป็น 7 อุปกรณ์จัดโต๊ะคอมที่ทุกคนควรมีครับ มาดูกันดีกว่าว่าชิ้นไหนที่ผมแนะนำแล้วก็ชิ้นไหนที่ผมใช้อยู่เลยคิดว่ามันดีนะ เลยจะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูดีกว่า อันนี้ก็เป็น setup ที่ผมจัดอยู่ปัจจุบันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกันเลย เริ่มกันที่อย่างแรกนะครับก็คือนาฬิกา จริงๆจะเป็นนาฬิกาอนาล็อกแบบเข็มหรือว่าเป็นนาฬิกาดิจิตอลก็ได้นะครับของผมก็ใช้เป็นของ d b o o m นะครับ จริงๆตัวนี้มันไม่ใช่นาฬิกานะครับมันคือลำโพงบลูทูธเลย แต่ว่ามันสามารถตั้งโหมดเป็นหน้าของนาฬิกาได้ครับผมก็เลยเอามาใช้อย่างนี้แทน ข้อดีของการมีนาฬิกาตั้งอยู่ข้างหน้าให้เราเห็นชัดๆอย่างเงี้ยนะครับสำหรับก๊อฟเองคิดว่าทำให้เราให้ความสำคัญกับเรื่องเวลามากขึ้น สมมตินะครับเราทำงานบ่ายโมงเนี่ยทำงานถึงบ่ายสามเราอาจจะพักแหละทีเนี้ยถ้าเราไม่เห็นเวลาเราก็จะอาจจะทำงานยาวไปหรือเราอาจจะพักก่อนก็ได้ พอมันมีเวลาบอกให้เห็นชัดแบบเนี้ยก็ทำให้เรา productive เรื่องการทำงานได้มากขึ้น แบ่งเวลาได้ดีขึ้นครับ แล้วก็สำหรับใครที่ใช้ d v o o m นะครับก็ข้อดีของมันก็คือ เปลี่ยนไปหน้าพิกเซลอย่างนี้ ช่วยเพิ่มสีสันระหว่างการทำงานได้ดีขึ้นด้วย อย่างต่อมานะครับก็คือเป็นต้นไม้นั่นเอง บอกเลยนะครับว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ คิดว่าต้นไม้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่บนโต๊ะคอมใครเนี่ยมันก็สวยขึ้นได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้จริงหรือต้นไม้ปลอมหรือว่าจะมีเยอะจะมีน้อยจะมีต้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยข้อดีอีกอย่างของต้นไม้นะครับก็คือมันเป็นสีเขียวนั่นเอง เคยมีงานวิจัยออกมานะครับว่า Green Therapy เนี่ยหรือว่าการมองไปที่พื้นที่สีเขียว ก็ถือว่าเป็นการพักสายตาอย่างหนึ่งก็ยิ่งเหมาะกับคนที่นั่งหน้าโต๊ะคอมทำงานเป็นเวลานานๆเลยครับแล้วก็ถ้าใครชอบอยากได้ feel ต้นไม้จริงก็แนะนำเป็นพวกต้นไม้น้ำนะครับหรือว่าเป็นพวกพลูด่างแช่ไว้ในแจกันแบบผมก็ได้อันเนี้ยแต่ถ้าใครขี้เกียจดูแลก็ต้นไม้ปลอมเหมือนนี้เลยครับสวยดี ต่อมานะครับเป็นแผ่นรองเมาส์แผ่นรองเมาส์ทั่วไปที่เราใช้ก็จะเป็นผ้าใช่ไหมอันนี้ของผมเปลี่ยนไปเป็นแบบหนัง PU นะครับแต่ก่อนนะผมใช้เป็นแบบผ้าใช่ไหมแต่ว่าเป็นสีขาวอยากคุมโทนโต๊ะคอมไงแต่ว่าคือมันเลอะง่ายมากทุกคนก็เลยได้เปลี่ยนเป็นแบบหนังอย่างเงี้ยตอนใช้มาก็รู้สึกโอเคนะครับข้อดีของมันก็คือมันสวยครับมันมีสีให้เลือกเยอะมากแล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากไม่ว่าอะไรหกใส่เงี้ยด้วยความที่มันเป็นหนังเงี้ยสามารถเช็ดออกได้เลยส่วนข้อเสียนะครับด้วยความที่มันเป็น texture หนังอย่างเงี้ยเวลาลากเมาส์อ่ะมันจะค่อนข้างฝืดมากถ้าเทียบกับแบบผ้าเนี่ยแบบผ้าคือแบบลื่นสบายเลยแต่ว่าผมไม่มีปัญหากับมันนะเพราะว่าเมาส์ของผมที่ใช้อ่ะเป็นเมาส์ Logitech MX Master 3 ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเมาส์พวกสายเกมเมอร์หรือคนที่เล่นเกมแบบเนี้ยก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ลื่นไงเรื่องความสวยงามผมอาจจะให้แค่5แต่ถ้าเรื่องการดูแลรักษาและความสวยงามเนี่ยผมให้เต็ม10เลย อย่างต่อมานะครับก็คือแสงไฟ เรียกได้ว่าแสงไฟเนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการจัดโต๊ะคอม เพราะว่าแค่การปรับแสงไฟครับก็สามารถทำให้ mood การทำงานของเราเปลี่ยนได้ทันที ของก๊อฟนะครับที่เรียกมาก็จะเป็นใช้ไฟของลำโพง JBL ข้อดีของไฟตัวนี้ก็คือมันมีหลายสีแล้วก็หลายแบบมาก เราสามารถปรับในแอปของมันได้เกือบจะแทบจะทุกเฉดสีเลย อีกอย่างก็คือมีโหมดให้เลือกมากมาย อย่างเช่น แสงไฟตามจังหวะเสียงเพลง หรือว่าเป็นแสงไฟแบบ wave แบบนี้ครับ แต่ถ้าใครอยากติดไฟอย่างนั้นนะครับ ก็แนะนำเป็นไฟ warm light มากกว่า ไฟ warm light เนี่ยจะทำให้เราสบายตาในการทำงานมากขึ้น แล้วก็ mood การทำงานก็จะดูอบอุ่นมากขึ้น เรื่องของแสงไฟนะครับ เป็นความชอบของแต่ละคนเลย บางคนก็อาจจะชอบเป็น RGB เยอะๆ บางคนก็อาจจะชอบเป็นไฟ warm light สบายๆ ใครชอบแบบไหนก็แต่งแบบนั้นเลยครับ แล้วแต่สไตล์ของเราเลย ต่อมานะครับก็เป็นขาตั้งจอคอมนั่นเอง ขาตั้งจอคอมนะครับ ประโยชน์ของมันคือเยอะมาก เดี๋ยวลองขึ้นรูปโต๊ะคอมสมัยก่อนของผมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าพอไม่มีขาตั้งจอคอมอ่ะ เราจะต้องวางจอบนพื้นที่โต๊ะ แล้วมันจะไม่สามารถวางอย่างอื่นเพิ่มได้เลย ตัวขาตั้งจอนะประโยชน์ของมันอย่างแรกคือทำให้จอเราเป็นอิสระในการเคลื่อนย้ายได้มากขึ้นครับ ไม่ว่าจะปรับไปทางซ้ายขวาหรือว่าปรับขึ้นปรับลง สามารถทำได้หมดเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับพื้นที่ด้านล่างโต๊ะเลย อีกอย่างนะครับคือมันจะมีที่เก็บสายทำให้สายไฟของเราเนี่ยเป็นระเบียบมากขึ้นเวลาเราเคลื่อนย้ายจอ แค่นี้นะครับ แค่เรามีขาตั้งจอก็ทำให้เรามีพื้นที่ในการวางของด้านล่าง แถมยังทำให้หน้าจอของเราเป็นอิสระในการเคลื่อนย้ายได้มากขึ้นด้วย อ่ะต่อจากขาตั้งจอก็เป็นชั้นวางเลยแล้วกัน จริงๆ บางคนก็ใช้ชั้นวางนี้เป็นชั้นวางจอคอมเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะเอาวางอย่างอื่นได้ดีกว่านะ อ่ะเดี๋ยวลองย้อนกลับไปรูปเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง ทุกคนจะสังเกตไหมว่าตอนมันไม่มีชั้นวางเนี่ย ผมก็ต้องเอาของมาวางบนโต๊ะอย่างเงี้ย มันก็สเปะสปะดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ตัวชั้นวางอ่ะก็มาช่วยผมสามารถนำของมาวางบนนี้ได้เลย โดยที่เราแยกโซนไม่ต้องไปยุ่งกับคีย์บอร์ดและเมาส์ได้ บางคนก็ถ้าเลือกชั้นวางหน่อยก็อาจจะเลือกที่มันมีช่องเก็บของแบบของผมก็ได้ครับ สามารถเก็บของชิ้นเล็กๆ หรือเก็บของที่เราไม่อยากเห็นมันรกบนโต๊ะอย่างเงี้ย ก็ยัดไว้ในนี้ได้ แล้วพอเราจัดทุกอย่างเป็น station แบบเนี้ย ก็จะทำให้โต๊ะคอมเราดูเป็นระเบียบ แล้วก็ดูสวยงามมากขึ้นเลย อย่างสุดท้ายนี่ถือว่าแถมแล้วกันสำหรับคนที่คิดว่าโต๊ะมันจะดูน่าเบื่อเกินไปนะครับก๊อฟก็แนะนำว่าลองหาพวกของเล่นของสะสมหรือว่าพวก art toy มาตกแต่งดูก็ได้ครับ อย่างของผมก็จะมีเป็นพวก Bearbrick แล้วก็เป็นพวก art toy ตัวอื่นๆแบบนี้ครับ แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้สะสมพวกของเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าอันนี้เป็นอันแถมให้แล้วกัน ถ้ามีก็ลองหยิบมาตกแต่งดูได้นะครับ สนุกดี เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับของที่ก๊อฟมาแนะนำในวันนี้ เรียกว่ามาแชร์สไตล์การจัดโต๊ะคอมก็แล้วกัน บางคนก็อาจจะมีแนวการจัดโต๊ะของตัวเองที่ชอบไปแล้ว อาจจะไม่ได้จัดแนวของผมเลยก็ได้ ลองเอาไปเป็นแนวทางการตัดสินใจเลือกซื้อของแต่ละชิ้น หรือว่าแนวทางการจัดโต๊ะคอมของตัวเองก็ได้นะครับ ใครอยากพูดคุยอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย